เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมมุสลิมต้องดูดวงจันทร์เวลาจะขึ้นเดือนใหม่ ถ้ายังไม่รู้เนี่ยกดเซฟคลิปนี้ไว้เลยนะคะ เพราะอาจจะมีคำตอบที่ลึกมากกว่าที่เราคิด ในอิสลามเนี่ยเราจะใช้ระบบที่เรียกว่าจันทรคติค่ะ ในขณะที่ปฏิทินสากลเราจะใช้ระบบสุริยคติ ซึ่งระบบสุริยคติที่เราใช้กันเนี่ยหนึ่งปีก็จะมี สามร้อยหกสิบห้า วัน แต่ของปฏิทินจันทรคติเนี่ยหนึ่งปีจะมีเพียง สามร้อยห้าสิบสี่ วันเท่านั้นเอง หมายความว่า หนึ่ง ปีตามปฏิทินอิสลามเนี่ยจะมีวันน้อยกว่าปฏิทินสากล สิบเอ็ด วันนั่นเองค่ะ ฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่มันมีฮิกมะห์ใหญ่ๆซ่อนอยู่ เพราะว่าวันสำคัญของอิสลามอย่างเช่นเดือนรอมฎอนหรือฮัจญ์เนี่ยก็จะถูกเคลื่อนผ่านทุกๆฤดูของชีวิตเราเลยค่ะ อย่างเช่นในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะถือศีลอดแล้วก็ทำฮัจญ์กันในช่วงหน้าร้อน อีก สิบ ปีข้างหน้าก็อาจจะเป็นช่วงหน้าฝน และอีก สิบ ปีข้างหน้าก็อาจจะเป็นช่วงหน้าหนาว และถัดไปเนี่ยก็จะเวียนกลับมาในช่วงหน้าร้อนเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ แต่ไม่ว่าจะสภาพอากาศไหนนะคะ หัวใจของผู้ศรัทธาก็ยังมุ่งมั่นอยู่เท่าเดิม นี่แหละค่ะคือบทเรียนของความอดทนที่ไม่ได้ยึดติดอยู่กับฤดูกาลแต่ยึดมั่นในพระเจ้านั่นเองค่ะ การกำหนดเดือนตามจันทรคติเนี่ยไม่ใช่แค่ปฏิทินนะคะ แต่มันคือการเดินทางของใจที่ย้ำเตือนเราว่าชีวิตเรากำลังหมุนเวียนเข้าใกล้ปลายทางขึ้นทุกวัน มีใครในที่นี้เนี่ยเคยถือศีลอดช่วงหน้าหนาวบ้างไหมคะ หรือใครได้ความรู้ใหม่จากคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์เลขสามเป็นกำลังใจให้ครูพี่ยูด้วยนะ พูดภาษาอาหรับง่ายๆสไตล์ครูพี่ยูอย่าลืมกดติดตามค่ะ